สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ เพื่อนๆก็จะมาเจอกันนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับอยู่ในหมวดเหรียญ2 บาทอยู่นะ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับในวาระนะครับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ60 ปี รัฐสภาไทย เห็นไหมรัฐสภาไทยก็มาเกี่ยวข้องกับกษัตริย์องค์ไหนล่ะ นะเพื่อนๆ ก็คือเกี่ยวข้องกับรัชกาลที่อะไรรัชกาลที่7เพราะพระองค์เป็นคนที่นะครับ เขาเรียกว่าอะไรมันมีการเปลี่ยนแปลงพ.ศ. 2475ไงเห็นไหมมันจะมีเรื่องเล่าแล้วรัชกาลที่7ท่านก็ มอบ นะครับการเปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศเนี่ยนะครับจากระบบอะไร จากระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์หรือการปกครองในระบอบของกษัตริย์นะครับ ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์หรือกษัตริย์เนี่ยเอามาเป็นนะครับ เป็นการปกครองแบบระบอบประชาธิปไตย นะนี่คือยุครัชกาลที่7ก็คือมีคณะบุคคลเขาเรียกตัวเองว่าเป็นคณะราษฎรนะ เข้ามายึดอำนาจ แล้วก็แสดงเจตนารมณ์ ที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองนี่สำคัญนะครับ นี่สำคัญนะ เป็นประวัติศาสตร์ที่บันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ชาติไทย นะครับ วันที่ 24 มิถุนายน 2475 คือวันมีการเปลี่ยนแปลง การปกครองในระบอบประชาธิปไตยจากระบอบกษัตริย์เขาเรียกว่าระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เปลี่ยนเป็น ระบอบ ประชาธิปไตยโดยมีรัฐสภามีผู้แทนราษฎร คือระบบแนวความคิดการปกครองแบบนี้นะนักเรียนนอกหรือพวกที่ไปเรียนศึกษาต่างประเทศเนี่ยเขาก็ นำวิวัฒนาการพวกนี้จากประเทศตะวันตกเนี่ยเอาเข้ามาใช้ กับประเทศไทย นะแล้วก็ตรงกับยุครัชกาลที่7นะครับ ก็เลย เชิญท่านไปประทับที่ประเทศอังกฤษ จนกระทั่งสิ้นพระชนม์นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะ นี่คือการที่เกิดขึ้นในกับประเทศไทย นี่มันเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่ง นะครับ ผมนึกว่าการสะสมเหรียญการสะสมเหรียญกษาปณ์เราเห็นอะไรขึ้นมาปุ๊บเราก็จะคิดถึงย้อนไปถึงในเรื่องของ เหตุการณ์ที่มันผ่านมาเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับประเทศเราว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงยังไง มันเป็นองค์ความรู้นะครับที่ทุกคนควรจะรู้ทุกคนแล้วก็เด็กรุ่นหลังควรจะทราบ มันเป็นประวัติศาสตร์ก้าวสำคัญ กับประเทศของเรา แต่ทุกวันนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะรู้เลยว่ามันก็ยังไม่มีอะไรที่มันแน่นอน ประชาธิปไตยของไทยก็ยังไม่มีประชาธิปไตยที่เต็มใบ 100% ล้มลุกคลุกคลานกันมาตลอดผ่านกระบวนการปฏิวัติรัฐประหารผ่านกระบวนการของการยึดอำนาจ มาแล้วหลายต่อหลายครั้ง นะ มันมีบางยุคนะครับอำนาจในส่วนของกษัตริย์ หรือพระมหากษัตริย์ไทยเราด้อยลงไป แต่ปัจจุบันนี้อำนาจ มากขึ้น เด่นชัดขึ้น ก็ถึงบอกว่า นี่มันเป็นเรื่องราวมันเป็นเรื่องเล่ามันเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงยุค2475นะ24รัชกาลที่7ที่8ที่9ยุคต้นๆก็ยังมีความลำบากมีความที่แบบว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เรายังด้อยยัง โดนเบียดบังด้วยกลุ่มคณะบุคคลอยู่ พระองค์ท่านมันไม่มีพระราชอำนาจ 100% อ่ะ ไม่มีพระราชอำนาจที่จะตัดสินพระทัยได้เราต้องอยู่กับกระบวนการ ของรัฐสภาอยู่ นะครับผ่านผู้แทนราษฎรผ่านตัวแทนวุฒิสภาอยู่ นะโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาเล่ากันต่อเพื่อนๆนะครับผมนึกว่าเวลามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเราดูจาก เหรียญที่ระลึกหรือเหรียญกษาปณ์ นะครับที่ผลิตออกมามันมีสตอรี่ไง นะเห็นไหมครับรัชกาลที่7กับรัชกาลที่9เพื่อนๆจำภาพจำพิมพ์จำลักษณะไว้ นะครับไปเจอนะครับเห็นไหมครับเนี่ยเป็นภาพเห็นไหมเขาเรียกว่า60ปีรัฐสภาไทย ปี35เห็นไหม เห็นไหมเป็นเหรียญ2 บาทสวยนะออกแบบได้สวยงามรูปลักษณ์ที่บอกว่าการเป็นนักสะสมการเป็นพวกที่เก็บของพวกนี้นะครับเก็บเหรียญกษาปณ์เนี่ย มันมีความสวยเวลาเราดูทีเราก็ย้อนไปคิดถึงในอดีตที่ผ่านมาว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยนะอันนี้มันเป็นสตอรี่ ที่ทุกคนจะต้องรู้ทุกคนจะต้องจำเพราะมันเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่ง ที่ดังไปทั่วโลกนะครับมันไม่ใช่ดังแค่เมืองไทยเราและก็เหตุการณ์หลังจากนั้นมาก็เพื่อนก็คอยดูไป ก็เห็นผ่านมาเรื่อยๆนะครับในยุคที่คนมีอายุ 70-80 ภาพพวกนี้มันติดตาติดใจอยู่แล้วนะโอเคคลิปนี้เอาประมาณนี้สวัสดีครับ